ผู้สมัครสสเขตหนึ่งปทุมธานี อ่าพี่แมน ครับผมประชาชนของประชาชนของประชาชนของพระราชา อันนี้ก็เป็นรถหาเสียงของพี่แมนนะครับ พี่แมนก็เพิ่งจะไปติดตั้งป้ายไวนิล หาเสียง ไปคนเดียวติดคนเดียวครับ ผมบอกว่าพรรคการเมืองที่จนที่สุดในประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องบอกเลยพรรคเศรษฐกิจนี่แหละครับ เพราะว่าอะไรพลเอกรังสีไม่รับนายทุนไม่รับ ใครทั้งนั้นที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ เพราะการที่คุณไปรับนายทุนมาเนี่ย คุณก็ต้องตอบตอบตอบแทนบุญคุณเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้สมัครสสของปทุมทุกท่านเนี่ย ลงทุนทำป้ายเอง ไม่มีสปอนเซอร์ ติดป้ายเองทำเองทุกอย่างเนี่ย สุดยอดแล้วผู้สมัครสสพรรคเศรษฐกิจเนี่ย ไม่มีไม่มีเงินที่จะจ้างใครมาติดป้ายด้วย ไม่มีใคร เอารถประกาศหาเสียงเนี่ยหาเองเนี่ยไปเองเลยพี่แมนผมเนี่ย โอ้ยสุดยอดแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราคิดจะทำมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่า ทุกทุกทุกที่คนคิดพลเอกรังสีนี่คิดใหญ่กว่า แล้วผมมองว่าเป็นไปได้ครับนี่ก็ ใช้รถเนี่ย ในการหาเสียงติดป้ายเนี่ยกระไดไปเองคนเดียวไม่มีลูกน้องด้วย ไปคนเดียว ก็ผมถึงบอกว่าพรรคเศรษฐกิจเป็นพรรคที่จนที่สุด อืมพรรคที่จนที่สุด แต่ว่าไม่ได้จนความคิดนะ ไม่ได้จนอุดมการณ์นะแต่อาจจะจนเรื่องเงิน แต่เรื่องอุดมการณ์และความคิดความรักชาติไม่ได้จน โอเคครับพี่แมน
ไปเดี๋ยวพาเข้าไปตามติดชีวิตของผู้สมัครสสปทุมธานีเขตหนึ่งเบอร์ห้าครับ
ครับ ครับผม
ตื่นตีสี่นะครับ อ่าแล้วก็ไปเอาป้ายค่อยๆขยับป้ายมีทั้งหมดห้าป้ายเท่ากับเบอร์เลยนะครับ
เนี่ย ครับ
ป้ายมีทุนแค่ห้าป้ายนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้อาศัยตื่นเช้าหน่อยแล้วก็ขยับป้ายแล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อย
พี่แมนครับกกตบอกว่าผู้สมัครสสหนึ่งคนให้ใช้เงินได้ไม่เกินล้านเก้าใช่ไหม
พอผมใช้ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นด้วย <laughs> เพราะงบเราจำกัดจริงๆ ทางทางทางพรรคเศรษฐกิจก็ไม่มีงบมาช่วยผู้สมัครสสเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่แมนก็ต้องลงทุนเองครับ ลงทุนเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้นะว่าว่าเราจริงไหมว่าเนี่ยกลางคืนเราหาทุนร้องเพลงเพื่อจะเอาเงินไปเติมน้ำมันรถ
ครับ ครับ
เอาไว้ไปหาเสียงเข้าไปหาพี่น้องประชาชน ในรุ่งเช้า
ครับผม
เป็นคนจะตื่นตีสี่ทุกวัน แล้วก็บริหารจัดการป้ายตัวเอง
อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าเรามีงบมีป้ายแค่ห้าป้ายห้าป้ายเท่ากับเบอร์นะครับ
ครับผม
แล้วก็เราก็ใส่ขยับป้ายถอดป้ายถอดป้ายขยับไปเรื่อยในเขตของเราในเขตเรา
นี่แหละครับ สาเหตุที่ผมต้องมาหาพี่แมนเพราะว่าผมว่าโซเชียลผมมีผู้ติดตามห้าแสนเจ็ดเพราะฉะนั้นผมอยากให้ชาวปทุมได้รู้ว่าผู้สมัครสสเขตหนึ่งหน้าตายังไงชื่ออะไร อืมนโยบายไม่ไม่ต้องมาถามพี่แมนเพราะว่าพลเอกรังสีพูดไว้ครอบคลุมหมดแล้ว แต่ถ้าอยากรู้ลึกก็ไปฟังใน YouTube เอาก็ได้พลเอกรังสีพูดได้หมดแล้ว อันนี้คือพี่แมนเป็นแรงขับดัน ช่วยพลเอกรังสีอีกแรงหนึ่งเพราะถ้าจะได้พลเอกรังสีเป็นสสคนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องได้พี่แมนไปช่วยพลเอกรังสี อีกแรงครับ
ลอง
อ่ะ
ฝาก ท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามพรรคเศรษฐกิจหรือว่าติดตาม
นี่ไป
ตัวแทนผู้สมัครสสทุกเขตนะครับลองเข้าไปดูข้อมูลหรือ เฟซบุ๊ก เขานะครับ เฟซบุ๊กผมนะครับ ภาษาไทยเลยนะครับแมนเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวปักไว้หน้าคลิปก็ได้
ได้ครับได้ครับ
ว่าถ้าคนไม่ค่อยไม่ค่อยชอบฟังได้คนไทยชอบปุ๊บเลย
ลองลองลองไปอ่านบทความที่มันสะท้อนความจริงของในบริบทพื้นที่ปทุมธานีอ่าเดี๋ยวเรียนเชิญ
ครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าร่มกันดีกว่ามาโอเคครับ
เรียนเชิญที่ว่า
เดี๋ยวพี่แมนเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนไหม
ได้ครับ
เพราะว่าสักคลิปละสี่นาทีกำลังดีพี่แมน